ช่วง Into the Movie
เอาละฮะคุณผู้ชมครับผมให้พี่ยังไง ทุกคน
เป็นยังไงเนี่ย
เอาโอเคโอเคโอเคฮะก็วันนี้เราก็อยู่ที่กรุงโซลแล้วนะฮะเขาบอกว่ากรุงโซลเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมของอาหารอร่อยเลยฮะขึ้นชื่อก็ต้องที่กรุงโซลเลยฮะก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเรามาสัมผัสการกินแบบเกาหลีเกาหลีกันดีกว่านะฮะผมว่าเอาร้านนี้ไหมพี่ เอาฮะลุยกันเลยดีกว่านะฮะกับร้านนี้ฮะกับร้านดูเรครับผมดูเรมันคืออะไรครับชื่อร้านเดี๋ยวก็ไปถามประวัติของร้านรวมถึงอาหารขึ้นชื่อของร้านนี้ดีกว่าฮะมาเลยครับ อันยองอันเซโย สวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวทำไมสวัสดีเราสังงั้นรู้ได้ไงว่าเราคนไทยไหนบอกอยู่กรุงโซลไงพี่
โซเซพี่
ฮะโซเซเหรอเอาสรุปเราหลอกคนดูใช่ไหมจริงๆไม่ได้อยู่กรุงโซลฮะอยู่ที่ Korean Town สุขุมวิทสิบสองนี่เองครับผมก็เดี๋ยววันนี้ก็ เรามาทำความรู้จักกับอาหารเกาหลีกันดีกว่านะครับผมมาเลยครับผม ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะฮะกับพี่คิมครับผมพี่คิมสวัสดีครับสวัสดีครั้งนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ก็ถามถึงว่าร้านดูเรเนี่ย ในภาษาเกาหลีแปลว่าอะไรครับ
ก็ดูแลภาษาไทยดูแลก็ take care ใช่ไหมคะก็ก็ไม่เหมือนกันค่ะค่ะค่ะ
ครับ เหมือนกันดูแลดูเรก็คือทั้งเกาหลีกับไทยก็คือความหมายเดียวกันแล้วก็พ้องเสียงกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดคล้ายๆกัน
ดูแล
ดูแลอ่าครับผมเป็นคนเกาหลีแท้ๆเลยเนอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นอน
<laughs> โอเค อ่าสอนภาษาเกาหลีในการทักทายการเจอกันครั้งแรกยังไงครับ ถ้าจะพูดเกาหลี
안녕하세요
안녕하세요 안녕하 세요 ครับ
เหมือนค่ะค่ะเหมือนกันสวัสดีค่ะเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืมโอเคอันนี้เรารู้จักกันแล้วเนาะอืมให้พี่คิมครับผมช่วยแนะนำกับร้านดูเรหน่อยฮะว่าเป็นร้านสไตล์ไหนแล้วก็เปิดมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ ก็ตอนนี้เอ่อร้านปอสิบสี่ปีแล้วนะคะก็
ครับผมสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะอาหารเกาหลีแท้ๆค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ
อาหารเกาหลีแท้ๆเลยคือที่กรุงโซลเป็นแบบไหนอาหารเกาหลีแบบไหนที่นี่ก็มีเหมือนที่นั่นเลย
ใช่ค่ะ
อ่าคืออาหารเกาหลีแท้ๆต้องมาที่นี่นะครับทำไมถึงมาเปิดที่เมืองไทยครับพี่คิมครับ
อืมจริงๆมาที่นี่ทำงานค่ะแต่ว่าอยู่นานก็อืมตอนนี้
ครับ วีซ่าหมดไม่ได้กลับแล้ว
อืม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เออ
ก็ที่นี่มูวี่อะไรก็เออเกาหลีก็ลงเพลงอะไรก็ชมมากใช่ไหมคะก็อาหารเกาหลีก็ชมมากใช่ไหมคะก็เรา
ครับ อ๋อครับ เกาหลี fever อืม
แม่แม่อาหารเกาหลีอร่อยทำอร่อยได้ก็แม่สอนให้
ฮะ ครับ
ก็ที่นี่ปอหลานค่ะ
ก็พี่คิมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คืออาหารอร่อยเหมือนกันทุกภาคนี่แหละในในเกาหลีครับแต่ว่าที่กรุงโซลเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งครับอร่อยที่สุดใช่ไหมฮะ
อืมไม่ใช่ค่ะ
อ้าว มั่ว มั่วโอเคยังไงฮะ
ก็ต่างจังหวัดที่ไรต่างจังหวัดใช่ไหมคะที่เอ่อเกาหลีเอ่อจอลาโดอาหารอร่อยที่สุดค่ะแต่แม่ก็จอลาโด
ครับ ต่างจังหวัดครับ เจเจเจลโต
ที่ที่ก็จอลาโดค่ะต่างจังหวัดจอลาโดก็สไตล์เหมือนอ่าอ่าอาหารสไตล์จอลาโด
เจ อ๋อจนเราโต <laughs> อ่าอ่าคืออะไรพี่เจลโต
เป็น
อ๋อจังหวัด
อีสานอีสานอะไรก็อาหารอร่อยใช่ไหมคะที่นี่เหมือนกันค่ะต่างจังหวัดจลาโด
อ๋อ ฮะ ครับ อืม
ก็อาหารอร่อยที่สุด
ก็คือจังหวัดนั้นเจลโตนี่คืออาหารอร่อยที่สุด
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมก็เลยเอามา แม่เป็นคนจังหวัดนั้นด้วยใช่ไหมฮะก็เลยสอนมาให้พี่คิมแล้วพี่คิมก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เฟิร์มาอยู่ที่เมืองไทยอ่าพี่คิมครับแล้วอาหารยอดนิยมของคนเกาหลีเนี่ยคืออะไรครับ
ไทยจลาโดสไตล์ค่ะ ก็ชอบที่เอ่อเนื้อหมูบาร์บีคิวนะคะค่ะค่ะ
อ๋อ ก็ปิ้งย่าง
ค่ะค่ะปิ้งย่างค่ะ
อืมหมูย่างเกาหลีอ่า
ค่ะเนี่ยใช่ค่ะ
number one เลย
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผมแล้ววิธีการกินครับมันกินแตกต่าง จากคนไทยกินยังไงครับ
ก็มาที่นี่ก็เตาถ่านก็ก็ย่างย่างก็กินเองบางที่ก็คนย่างเองแล้วก็เราพนักงานเสิร์ฟอาหารก็ย่างให้ก็
ครับ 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 อ๋อฮะแล้วแต่
ใช่
มีสองสไตล์ย่างเองหรือว่าจะให้พนักงานย่างให้ก็ได้
เดี๋ยวก็ดูใช่ค่ะสอนให้ค่ะ <laughs> เรียนให้ค่ะ
ครับ โอเคก็เดี๋ยววันนี้พี่คิมก็จะสอนวิธีการกินหมูย่างเกาหลีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะหมูย่างเกาหลีกับซุปวันนี้แล้วก็บิบิมบับบิบิมบับรู้ไหมฮะก็ข้าวยำใช่ค่ะจะดู
อ่า บิบิมบับ อืมข้าวยำนี่ใช่ไหมครับ นี่บิมบิมบับคือตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่คือข้าวยำปึ๊บ
ข้าวยำมีหลายอย่างแต่แนะนำนี่ไข่กุ้งนะคะใส่ไข่กุ้งอัลบับค่ะบิบิมบับแต่ชื่ออัลบับ
ครับผมไข่กุ้ง ครับ ไอบับ ครับ
ค่ะค่ะนี่ก็
ด่าผมปะเนี่ยว่าไอบ้า ไม่บ้านะ
<laughs> อ่าแต่ว่าไข่กุ้งไข่
อ๋อ เออไข่กุ้งไอบับ
ค่ะค่ะค่ะ ก็น้ำจิ้มแดงไม่ใช่แค่ชันมะเขือเทศนะคะก็ค่ะ
ครับผม มันคืออะไรครับสีแดงๆโกชูจัง
นี่ก็โกชูจัง ค่ะโกชูจังก็
มาจากเกาะโกชู
ค่ะคนเกาใช่ค่ะมาจากพริกพริกแดงนี่พริกพริกแดงอย่างนี้ก็ทำโกชูจัง
อืม เป็นพริก อ๋อพริก ครับ ครับแล้วก็คือต้องมาผัดกันแบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็หม้อนี้หินหินนี่ก็ร้อนก็ถ้ากินเสร็จแล้วตลอดก็ร้อนอยู่อร่อยค่ะค่ะ
ครับ อ๋อครับผมก็เก็บความร้อนไว้ตลอด
ค่ะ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 
ครับ มาที่กิมจิบ้างดีกว่าครับพี่คิมกิมจิทำไมต้องมีคู่กับอาหารเกาหลีตลอดนะครับ
เกาหลีสไตล์ค่ะก็เครื่องเคียงเยอะๆกับซุปกับ
อ๋อ
main food ใช่ไหมคะ
ถ้าเกาหลี
ก็ค่ะ
เกาหลีสไตล์แท้ๆก็ต้องมีเครื่องเคียงเยอะๆแบบนี้
ค่ะทุก ค่ะค่ะ ใช่ค่ะเช้ากลางวันเย็นก็ทุกครั้งก็ตรงเยอะค่ะ
ต้องเยอะแบบนี้ตลอดอ่าครับอ่าแล้วนี้เพิ่งมาใหม่ฮะอันนี้คือเมนูอะไรครับพี่คิม
ต๊อกโบกี
ต๊อกโบกี
ต๊อกโบกีเอ่อแป้ง ข้าวข้าวข้าวสารค่ะ
แป้งข้าวสาร
ค่ะ ค่ะไม่ใช่แบงสาลีก็เหนียวเหนียวด้วยใช่ค่ะใช่ค่ะเกาเกาหลีอืมไม่ใช่แพนเค้กค่ะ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 
นะฮะ อ๋อผมนึกว่าเป็นแป้งเค้กอืม แป้งเค้ก อืมไม่ใช่แพนเค้กอ๋อ
นี่ก็คนเด็กๆเอ่อนักศึกษา
วัยรุ่นชอบ
เออเออใช่ค่ะวัยรุ่นชอบมากก็
อืม ครับผมแล้วเมนูแนะนำของร้าน ดูเรครับผมพี่คิมมีเมนูอะไรที่แนะนำบ้างครับเมนูเด็ดของทางร้านเลยครับ
มันเหมือนกันค่ะที
อ๋อ
่ ที่ recommend บาร์บีคิวแล้วก็ซุปอันหนึ่งกับแพนเค้กบิบิมบับทุกคนสั่งเยอะมากค่ะค่ะเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันหมดชอบเหมือนกันหมดอืมทางร้านก็คือจะเป็นนี่คือเมนูแนะนำเลย
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อือฮึอ๋อพี่คิมครับผมอยากรู้อ่าปลาหมึกยักษ์
ปลาหมึกยักษ์ผัดผัดใช่ค่ะอ่าสดสดนักจี้
ที่กินสดสด นักจี้
ค่ะปลาหมึกยักษ์สดสดไม่ตายนี่
นะฮะ ที่นี่มีไหมฮะ
ที่นี่ไม่มีค่ะค่ะไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ที่เมืองไทยมีไหม หากินยาก
เออใช่ค่ะ
อืมแต่ว่าที่เกาหลี
ของเอ่อของเกาหลีก็ใช่ทุกคนผู้ชายชอบค่ะผู้หญิงไม่ชอบ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายชอบใช่ไหมฮะกินแล้วมันช่วยอะไรครับกับไอปลาหมึกยักษ์
<laughs> ใช่ค่ะ ก็
มีความเชื่อไหม
อาการร้อนใช่ไหมคะอาการร้อนก็ไม่มีแรงใช่ไหมคะก็กินก็กินแข็งแรงดี
เหมือนได้พลัง อ่า
ใช่ค่ะสมก็เหมือนกัน
ครับ
สมก็กินก็แข็งแรงดีใช่ไหมคะสุปลูกไก่ก็
ครับ อืม
ใช่
ปึงปัง ใช่ไหมใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่
ปึงปัง เอาละฮะก็เดี๋ยวพี่คิมครับก็จะสอนการกินแบบเกาหลีฮะในการกินหมูย่างเกาหลีครับเชิญเลยครับพี่
ค่ะค่ะ
หยิบผักมา
นี่ผักสลัดค่ะ
ครับ
นี่ก็ใบงานะคะกรุงเทพไม่มีค่ะแต่ค่ะคนเกาหลี
ใบงา กรุงเทพไม่มีเหรออืม สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
นี่ซูเปอร์สตาร์เกาหลีเหมือนกันครับเอาเต้นหน่อยด้วยครับ sorry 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 sorry
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้จริงๆพี่
อ่ะน้องต่อครับน้องต่อ
น่าได้ค่ะ sorry sorry
ฮะ sorry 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 จริงๆมานั่งนานแล้วฮะแต่พอจังหวะกินปุ๊บมันแฟบเข้ามาเลยไวมากครับน้องคนนี้ฮะนิสัยเหมือนเดิมเลยนะเราอ่ะ
ยืมตะเกียบหน่อยพี่
ขอยืมด้วยผมให้เลยดีกว่าอ่ะ
อ่าแนะนำก่อนว่านี่อ่ะใครนี่คิม
นี่ อันนี้พี่คิม
พี่คิม
นี่น้องต่อครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะค่ะ
ไหนพูดเกาหลีสิ
เรื่องเมี่ยงมันเฉาเหวย
ก็นี่กัลบีกัลบี
มีงา ใครใครบีบ
ค่ะที่เกาหลีเอ่อแพงมากกัลบี
ครับอืม
ค่ะชิมหวานชอบหวานก็หวานอย่างนี้นะคะ
ครับผม
แล้วก็นี่เปรี้ยวกับหวานนิดนึงด้วยหัวไชเท้าค่ะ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 อย่างนี้
อันนี้คือ หัวไชเท้าอืม อันนี้เพิ่งมาใหม่ฮะเครื่องเคียงคืออะไรครับพี่คิม
ก็กินบาร์บีคิวก็ผักกินเยอะๆดีใช่ไหมคะก็กินด้วยกัน
ครับ อ๋อ
เนื้อหมูค่ะ
เหมือนสลัด
ค่ะค่ะผักสลัดค่ะ
ใส่
อืม
ค่ะค่ะ
เข้าไปในที่เดียวกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ใส่รวมไปเลย
ใช่
ฮะ
แล้วก็นี่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
ฟึบ
ล้างแล้วนะคะมือมือล้างแล้วนะคะ
ครับ เข้าปาก
ขอบคุณครับ
<laughs>
สัมภาษณ์พี่เขาตั้งนาน ยังไม่ได้กินเลย
อร่อยไหมคะ
อภิสิทธิ์ชนจริงๆนะคนเนี้ย
กินอะไร
กินเลยลองทำดู
กินอะไรกินอะไร
ออกคุณครับ น่ารักมาก โอเคครับก็เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะไปดูวิธีการทำต๊อกโบกิจากพี่คิมกันเดี๋ยวพี่คิมเป็นคนสอนครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนู้นครับ
ตรงนู้นครับขอกินคำ
เย่ตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของการทำอาหารกันแล้วนะฮะก็เดี๋ยวให้พี่คิมช่วยแนะนำกุ๊กของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะกุ๊กดูเรคุกนะคะ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อชื่ออะไรคะแอน
ชื่อแอนนะครับผมกุ๊กแอนนั่นเองครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะฮะเราจะมาดูส่วนผสมเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร
ต๊อกโบกิ
อ่าเขาเรียกต๊อกโบกินั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้าง
น้ำนี่มาจากเกาหลีปลาเล็กๆปลาแห้งมีนะคะน้ำซุปปลา
น้ำซุปปลาแห้ง
แต่ที่บ้านน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็อันนี้มันคืออะไรฮะ
สงสัยอ่ะอันนี้ก็เมื่อกี้เอ่อนี่แปลว่าภาษาเกาหลีตอก
ตอก
พอตอกแปลว่าขนมขนมข้าวสารนะคะทำแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ถ้าสุกก็เหนียวเหนียวอร่อยค่ะ
ครับ
แล้วก็นี่ลูกชิ้นเกาหลีค่ะเหมือนกันที่นี่นี่ลูกชิ้นไทยมี
ลูกชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวกินก็ลูกชิ้นปลาใช่ไหมคะก็ลูกชิ้นปลา
อืม ประยุกต์ได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะก็ใช่ค่ะ
แล้วไอ้แป้งต๊อกเนี่ยต๊อกหรือต๊อก
ตอก
ต๊อกเนี่ยครับหาซื้อได้ไหมครับในเมืองไทย
ได้ได้ค่ะ
อืม
ก็ซูเปอร์เกาหลีมีค่ะ
ร้านเฉพาะเกาหลีมีแน่นอน
แล้วก็นี่เอ่อเมื่อกี้สีแดงแดงกดต๊อกโบกีสีแดงแดงใช่ไหมคะโกชูจัง
โกชูจัง
ค่ะค่ะ
อ่า
ก็ที่นี่ใส่น้ำตาลนิดหนึ่ง
ฮะ
นะคะแล้วก็น้ำปลาก็ได้ค่ะ
ครับ
น้ำน้ำปลานิดหน่อย
ฮะ
ค่ะค่ะถ้าจืดก็น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็เอ่อน้ำตาลต๊อกโบกี้ก็เป็นอย่างนี้สามอย่างได้ค่ะต๊อกอย่างเดียวได้ค่ะแต่ชอบผักก็ใส่ด้วย
ครับ ครับผม ใส่อะไรก็ได้
ใช่ค่ะใช่
ผักก็คือตามความชอบเลยแล้วก็หาได้ใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เมืองไทย
ค่ะ
ครับผมมาเรามาเริ่มวิธีการทำแล้วฮะตอนนี้ ใส่น้ำซุปลงไป ก็หลังจากที่ใส่ซุปแล้วก็ใส่โกชูจังไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็มาต้มกับโต๊ก
ใช่ ต๊อก
ต๊อกกต้มแป้งนั่นเองครับผมแล้วก็ใส่ไข่ไปเลยไอ้ไข่นี่คือลวกไว้ก่อนแล้วอืมประมาณกี่นาทีครับกว่าจะเส้นกว่าแป้งโป๊กนี่มันจะนุ่ม
ถ้าไฟแรงก็
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแต่ไม่แรงก็
รอหน่อย
เดินเดินนิดหน่อยค่ะค่ะ
ตอนนี้เราใส่ผักลงไปครบแล้วนะครับอ่าฮะตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงระหว่างของการเคี่ยวต๊อกโบกี้อยู่นะครับผมก็ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าพอเสร็จออกมาแล้วหน้าตาอาหารจะเป็นแบบไหนนะครับผมตอนนี้นะฮะก็คือหน้าตาของต๊อกโบกี้ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่ากินมาก แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณพี่คิมรวมถึงร้านดูเรด้วยนะครับผมกับนี่เลยฮะอยู่ตรง Korean Town นะฮะสุขุมวิท สิบสอง ครับผมมาได้เลยเนาะ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ครับเปิดเปิดวันไหนบ้าง
เปิดเช้าสิบโมงครึ่งปิดสี่ทุ่มนะคะ
เปิด สิบโมงครึ่งปิดสี
ค่ะ เปิดต่ลอดค่ะ
ทุ่ม
แสดงว่าทุก
ค่ะค่ะ
อืม
วันใช่ไหมครับ
ค่ะทุกวันค่ะ
จันทร์ถึงอาทิตย์
every day แล้วมีวันไหนที่กินฟรีไหมฮะ
เออแบบเทศกาลกินฟรีอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณด้วยนะครับเดี๋ยวต้องขอตัวไป
ขอบคุณค่ะ
ลุยอาหารก่อนนะพี่หิวแล้วโอเคครับ
พี่ สู้เขาพี่
เชิญค่ะ
นี่ฮะก็คือต๊อกโบกีที่เราได้มาแล้วนะฮะเสร็จเรียบร้อยนะคุณผู้ชมน่ากินขนาดไหนนี่เดี๋ยวเราขอตัวนั่งกินกันเลยดีกว่านะครับ
นี่ฮะ ครับ
ต่อ
โอ้พี่แจ๊คปล่อยก็ได้ไม่ต้องกลัวหรอก
ไม่ไม่พี่ก็จะจะช่วยน้องต่อแต่มันร้อนไม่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 
โอ๊ยพี่ระวังฝั่งไข่หันมานี่หันมา
ไม่ไม่ไม่มันไม่ร้อนมันไม่ร้อนอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิ
อ้าวพี่ยังไงเนี่ย
ปิดช่วงก่อน
ปิดช่วง
เอ
อ่าผมปิดให้
อทำงานหน่อยเถอะเพิ่งมาถึงจะกินอย่างเดียวได้ไงอ่ะเอาซะหน่อย
เออโอเคฮะก็เดี๋ยว เดี๋ยวเราพักกินหม่ำๆกันก่อนหิวเหลือเกินฮะเดี๋ยวช่วงหน้าช่วงอิน Game เรามาเจอกันอีกทีครับผม
เออโอเคครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาเอง
เฮ้ยพี่เดี๋ยวไม่ได้กินทั้งคู่หก